สะบัด อ่ะสวัสดีค่ะแม่ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะคะ สวัสดีเช้านี้ฝนตกจริงหรอฝนตก หนูไม่อยากให้ตกเลยอะแม่ นี่พูดเรื่องจริงนะไม่อยากให้ตกเลย อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะนี่คือเช้านะจ๊ะ
ก็มีก็คือเลือด
นี่คือเช้า
แค่นี้ เดียว อะไร
ซื้อแกง
ไหน อ๋อ แม่เขาจะเอา
จะเอาแบบมันเสีย
บอกว่าเขาจะไปต้มให้มากลูก มามันสุก ไม่เอาลูกนี้
ก็ให้มา
อ่ะ เออ
เล็บยาวก็ไม่ดีเนาะเปิดอะไรไม่ได้ ลมหนาวมาแล้วใช่หนาวแล้วนะไม่อยากให้ฝนเลยที่ไหนฝนนะคะภาคใต้เหรอ
ตอนนี้กัน
อ่ะสวัสดีค่ะเจ๊เบียร์ค่ะ เจ๊เบียร์ค่ะ2 วัน ก่อนตามหาไลน์กลุ่มเจ๊ดันพลาดไปกดตามลิงก์ใต้กลุ่มโพสต์เก่าแล้วเจอมิจฉาชีพโดนไป 1,100 ฝากระวังกันด้วยนะอู้ตายแล้ว 1,000 เลยเหรอ สงสารเจ๊เปิดอะไรก็ยากเอ้า เปิดอะไรอ่ะ เปิดอะไร เมื่อวานเราปังมากค่ะบุรีรัมย์ฝนตกอีสานยังตกอยู่หรอ อ่ะ เดี๋ยวให้แคปนี้เคนะคะหนาวแล้วค่ะศรีสะเกษเจ๊อยู่จังหวัดอะไรอยู่สุพรรณบุรีค่ะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะเจ้าค่ะ นี่คือเช้าตามที่ศูนย์เลย เพราะว่าเมื่อวานมันออก05700น่าจะ ตกช่องที่ศูนย์อยู่ นะคะ อ่ะ ราชบุรีตกค่ะอู้จริงหรอ ราชบุรีฝนตกหรอ โอ้ตายแล้วอย่าให้ตกเลยนะสุพรรณอ่ะเมื่อคืนก็ลงเม็ดมาแบบยุ่มยิมยุ่มยิม อยากให้เลิกตกสักที นะคะ อ่ะนี่เดี๋ยวให้แคปนี่คือเช้าค่ะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากได้จีนได้ห้างให้เข้าไปเอากันเอาเองนะคะ อ่ะ capture ค่ะ นี่เคเช้า เล็บยาวเล็บจริงไหมไม่ใช่ค่ะเล็บต่อค่ะ นี่เคเช้าค่ะ ศูนย์ นะศูนย์ ศูนย์ซื้อ05เสียดายมากสารคามหนาวแล้วค่ะอยากให้หนาวแล้วแหละไม่อยากให้ตกแล้วฝน ทำอะไรไม่ได้เลย นะฮะ0ค่ะ หวยไทยลงเย็นนี้ค่ะหวยไทยลงเย็นนี้นะคะ อ่ะ หัวหินตกทั้งคืนเมืองกาญก็ตกชลบุรีก็ตกบุรีรัมย์หนาวมากนะคะกาญก็ตกจริงๆกาญกับสุพรรณที่ติดกันนะ โอเค อ่ะ นี่คือเช้าฟันที่ศูนย์ส่วนจีนส่วนห้างนะคะ ใครอยากได้หรือใครอยากตามต่อเป็นแนวทางในการตาม นะคะเข้าไปเอาได้เลย นะคะ ฮานอยวันนี้รูดอะไรยังนะคะยังก่อนเอาหุ้นให้รอดก่อนตอนเนี้ย นะฮะ โอเคค่ะแม่ รอค่ะอ่ะโอเคนะฝากนี่เคเช้าด้วยฟันที่ศูนย์วิ่งรูด0กับ9ฟันที่ศูนย์นะคะ ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีเปิดอะไรนะ ตอนนี้ยังไม่มีเปิดให้เอฟอะไรนะคะแม่ ขอเคลียร์ของเมื่อวานก่อน นะคะ ลงเย็นนี้เว็บปิดแน่เลยต้องอาศัยความไวค่ะ นะคะต้องอาศัยความไว ต้องอาศัยความไวเลยนะคะ อ่ะโอเคจ้าโชคดีค่ะ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยา เจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง